อันนี้คือวิวสวยมากเราตอนนี้เราอยู่หลังบ้าน
มึงเอาเลยไงหลานยายไม่ได้เตรียมมาชงไม้เท้ามาเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเอาสวยเข้าว่า
โอ้โห มึงเล่นขนาดนั้นเชีย
เนี่ยพื้นที่อย่างเงี้ยคือพื้นที่ด้านหลัง
ด้านหลัง
ใช่แล้วก็เขานี่คือใหญ่ๆเลยเต็มๆเลย
อันนี้เขาอะไรนะวัดอะไรนะ
เขาชะงุ้มไม่ใช่
เขาวัดหนองไก่เหลือง
เขาวัดหนองไก่เหลือง
เออ
เดี๋ยว แปลงเนี้ยใกล้กับวัดหนองไก่เหลืองประมาณ5 โล
ประมาณนั้น
ลองจับพิกัดมาได้แปลงนี้คือบ้านนะพร้อมที่ดิน
เออ
บ้านนะมันอยู่ข้างหน้า
เอาเหรอ ยายก็มองหาบ้านไม่มี
แต่ เราพามาอยู่ข้างหลังก่อนคือแปลงเนี้ย
เอาเองนี่มันตะแบงว่ะ
7 ไร่ครึ่ง2.2 ล้านเอง
7 ไร่ครึ่งเอ้ยยายอยากได้7 ไร่ 2 งานได้ป่ะ
ไม่ได้เขาขาย7 ไร่ครึ่ง
เอาแล้วเวรแท้ๆเออ
คือ2.2 ล้านอ่ะได้ตั้งเกือบ7คือ7 ไร่ครึ่งอ่ะได้2.2 ล้านอ่ะเอาเหอะ
เออมันไม่ใช่เกือบมัน2 ไร่ 7 ไร่ครึ่งเลยละ
แปลงนี้พิกัดอยู่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีครับผม
แล้วมันมีอะไรมั่งวะไอ้หลาน
นี่เห็นเปล่า บ้านหลังเล็กๆหนึ่งหลังเห็นไหม
เออ
เนี่ยเห็นไหม
เดินกระดองกระแดงกูไม่เอามั่งแล้วไม้เท้าเนี่ย
มี
<laughs> ไม่เอาไม่ไหว เออ
คืออันนี้คือเป็นโซนหลังบ้านที่ว่าเขาถมไว้
เฮ้ยถมเออถมไว้ด้วยนี่หว่าเนี่ย
นะ ใช่ถมไว้
อันนี้เป็นเนินขึ้นมาเนาะ
มี คืออันนี้คือใช่เกือบหมดเลย
อ่ะ
คือใช่เกือบหมดเลยคือหน้ากว้างติดถนนสาธารณะประมาณสัก
20 กว่าเมตร
20 กว่าเมตรลึกลงไปเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าประมาณเท่าไหร่
เออ โอ้โห นั่น 80ได้ว่ะเฮ้ย
ต กเกือบ100ได้นะ
เออนู่นน่ะ
ใช่ยาวไปยันด้านหลังเลย
เมื่อกี้เราไปมันติดป่าตรงนั้นเลยไม่เดินไป
เรากำลังเดินมาขึ้นมาที่หน้าบ้านแล้วก็เดี๋ยวเดินพาไปชมถนน
ถนน
อันนี้มีหมาหนึ่งตัว
อันนี้ไอ้อะไรนะ ชื่อไอ้ยศหรืออะไรวะหมาเนี่ย
ชื่อไอ้ทอนชื่อไอ้ทอน
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่คนละอันไอ้เรียกไอ้ยศเสียวๆอยู่
<laughs>
<coughs> ชิวๆเห็นไหมด้านข้างด้านหน้าบ้านนี่ก็จะมีเขาทำโอ้โหสไตล์อะไรวะเนี่ย
มี อันนี้เขาเรียกว่าอะไรที่ อะไรวอล์กวอล์กวะสกายวอล์ก
แต่ถ้าเดินไม่น่าได้นะ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วมันผุแล้ว
ต้องเอามาใหม่ต้องเอาไม้ใหม่แต่เสาอะคือมีพร้อมแล้ว
เออ มีตะแปะตกปลาเลย
ใช่สงสัยไอเนี้ยคือเขาปลูกข้าวแน่เลยใช่ปะ
ใช่
ตอนนี้คือคล้ายๆอารมณ์บ้านชายทุ่งอย่างนั้นนะ
เออ
ใช่
<laughs>
โอเคนี่คือบ้านสไตล์ง่ายๆ
เออ
กี่ห้องนอนนะ
เดี๋ยวต้องถามคุณพี่ครับ
บ้านกี่ห้องนอนนะพี่2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ครัวด้านหลังใช่ไหม
สอง
โอเค
อืม อ่าเราไม่ได้เข้าไปดูข้างในเพราะมีคนอยู่
โอเค ไป
อ่า
โอเคขอบคุณครับกดติดตาม เนี่ยใครยังไม่กดติดตามกดติดตามได้นะ
เออ
สวยๆเพียบเลย
อะไรที่สวยวะ
ก็ที่สวยๆไง
เอ อ
นี่
ยายก็นึกว่าอะไรที่สวย
คุณผู้ชมมาถึงหน้าบ้านแล้วมาถึงหน้าบ้านแล้วนี่เห็นไหมเห็นไหม
รั้วรอบรั้วยังไม่รอบเท่าไหร่วะข้างๆยังไม่มีรั้ว
รั้วยังไม่รอบเท่าไหร่ขอบยังไม่ค่อยชิดเท่าไหร่
เออ
เอ้ยแต่ว่าสวย
คือเขาปลูกตามแบบสไตล์บ้านๆไง
บ้านๆคือใครชอบแนวชนบทบ้านหลักเล็กๆเน้นพื้นที่ใหญ่ๆเอาไว้ทำสวนทำไร่แปลงนี้ตอบโจทย์กินวิวกินบรรยากาศกินธรรมชาติเอางี้ดีกว่า
เออ เออ ใช่ เออบางคนอยู่ในเมืองแบบวุ่นวายนะ
เนาะ เออ
ฝุ่นละอองเยอะแยะมาอยู่อย่างนี้ดีกว่า
yes อันนี้ฝุ่นละอองเยอะกว่า
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นถนนมันฝุ่นละอองอย่างนั้นแหละ
โอเค
เออ
อันนี้ หยอกหยอกเล่นไม่ได้ไงคุณผู้ชม
เออ
หยอกเล่นไม่ได้ไงเมื่อกี้
โหมะม่วงมะม่วงเป็นปั้น
มะเขือพวง
มะม่วง
โอเคมะม่วงพวง
เออ
มะม่วงเบา ก็อันนี้คือด้านหน้าบ้านนะ
ถนนอย่างนี้เขาเตรียมจะทำอีกแล้วนะ
yes
เออ
ทำเป็นอะไรกะ
เขาจะขุดให้เป็นคลอง
เพื่อ แล้วเราก็ใช้เรือกันเหมือนสมัยก่อนเนาะ
เออ
ไฟฟ้าประปาคือมาถึงนะ
ถึงหน้าที่
ปัจจุบันมีคนอยู่บ้าง นะ หน้าแปลงเป็นถนนสาธารณะ
ใช่
นะตามโฉนดเลยแปลงนี้เป็นโฉนดนะเป็นโฉนด
ออกไปนี่ก็ลาดยางไล่หลาน
yes ออกไปประมาณสัก
เออ เดี๋ยวก่อนนะ1โค้ง2โค้ง2โค้งเอง
2โค้งแล้วเขาจะรู้ไหมเรา
<laughs> ประมาณสัก200 เมตร
200 เมตรจะเป็นถนนราดยาง
เออ ลาดยาง
ราดยางร้านค้าก็อยู่รอบๆอยู่ตรงต้นซอย
เออต้นซอยเนี่ยใช่
แล้วบรรยากาศมันคือสวยแบบเนี้ยเดี๋ยววกกลับไปดูหน้าบ้านอีกทีหนึ่ง
7 ไร่ครึ่ง
ตั้ง7 ไร่ครึ่งเอาบ้านไปหนึ่งหลังแต่ขายแค่2.2 ล้าน สวย
เออ
ง่ายๆน้ำไฟมี
เออ
เอางี้ดีกว่าพื้นที่เยอะๆราคาถูก
เก็บไว้ให้ลูกให้หลานแบ่งเป็นสัดส่วนไป
เออ
เนาะ
มันเพื่อแบ่งต่อได้อีก
เออ
เพราะว่าข้างหลังมันเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าไป
อ่ะแบ่งไปลูกสัก7 คนก็เอาไป7 ไร่คนละไร่ไปเลย
โอ้โหถ้าลูก14 คนล่ะ
<laughs> คนละครึ่งไร่
<laughs> โอเคสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านบนนะครับผม 08063จ้า
เออให้มาดูก่อนนะจะเพิ่งต่อรอง เนาะ
คือขายถูกแล้วเอาจริง
เออ
คือขายถูกแล้ว
รีบอยากเห็นราคาถูกๆก็รีบรีวิวให้ ไม้ทงไม้เท้าอะไรไม่ได้เตรียมเลยหมากเมืองไม่ได้กินเลยเนี่ยไปเถอะ
ดูดิตัวเป็นเมือกหมดเลยอ่ะ
หิวหมากแล้ว <laughs> ไปเลยนะจ๊ะเลาขวัญกาญจนบุรีจ้ะ289 Lady Channel 289 Lady Channel โอ้โหทำบรรยากาศประกาศ <laughs> โคตร รับทำสื่อโฆษณาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์ เจ้าของสินค้าหรือตัวแทนจำหน่าย ทาง289 Lady Channel รับทำโฆษณาให้ท่านรับรองไม่ผิดหวัง หรือท่านจะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของอสังหา นี่เลยแต่ต้องดูโพยด้วย <laughs> โพยเพิ่งคลอดเมื่อกี้เนี่ยบทโอ้โหเหลือเกินเลยหรือผู้รับเหมาก่อสร้างสนใจติดต่อโฆษณาเรายินดีรับทำรับงานทั่วประเทศ ในราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาว เราก็ไปได้ทุกที่รับรองไม่ผิดหวัง
เฮ้ย ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเหรออ้าวแหมสนใจติดต่อ 080 563 5394 4 4 4 4เอ๊ะโคตรไหมโธ่สุดยอดไหม <laughs>
ไม่ธรรมดา